ทุกคนคะ พี่ขอตั้งชื่อ map นี้ว่า map สะพานเสี่ยงดวง ดูท่าเดินนี่ทุกคน เขาบอกว่าสะพานแห่งนี้มันอันตรายมากนะคะ อย่าวิ่ง แล้วก็ต้องใช้สติในการก้าวเดินทุกก้าวเลยด้วย มาดูกันนะคะว่าพี่จะไปถึงปลายทางหรือเปล่า ระหว่างที่เดินเนี่ยสะพานมันก็ดูเหมือนจะเออผุพัง แล้วมันก็อ้า นั่นแหละค่ะทุกคนอย่างที่เห็นสะพานมันสามารถที่จะพังได้ แต่ว่าเรานะคะ อย่ายอมแพ้ถึงแม้ว่าสะพานมันจะไม่ดี เราก็จะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ เพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความบรรลัยอยู่ที่นั่น ไม่ใช่นะเหมียว ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นนะคะ เฮ้ย ดูแต่ละคนเดินแล้วน่าสงสารฉันไม่เดิน ฉันกระโดด กระโดด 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 ไม่โดดแล้วเมื่อยอ่ะกระโดดต่อกระโดด กระโดด กระโดด เคล็ดลับก็คือเวลาที่เจอแผ่นที่มันไม่ดีต้องกระโดด กระโดด โอ้ยฉันกลับบ้านแล้วฉันเหนื่อย นั่นแหละค่ะทุกคนวิธีการเล่นในแบบนี้เราจะต้องทำการเดินหรือว่ากระโดดก็ได้นะคะแต่พี่ซีเนี่ยลองดูทั้งสองวิธีแล้วนะทุกคนวิธีที่ง่ายที่สุดเลยแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือการที่เราค่อยๆเดินไปค่ะแต่ระหว่างทางนะคะเราก็สามารถแกล้งเพื่อนของเราได้ด้วยนะ มีป้ายเตือนไว้ว่าอย่าตุยตอนนี้ระวังตัวด้วย โอ้โหแผ่นไม้นี่มันสั่นสะเทือนเหลือเกินนะคะ เราจะกระโดดก็ได้หรือว่าเราจะเดินแบบก้าวยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนเฮ้ยพี่เห็นแสงสว่างที่ปลายทางแล้วเหมือนมีแสงอะไรด้วยนะทุกคน ตอนนี้นะคะระยะห่างของพี่ซี กับผู้เล่นคนอื่นๆดูเหมือนจะไกลกันพอสมควรเลยค่ะและนี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราเดินใกล้กับเพื่อนแล้วก็ สะพานเนี่ยมันก็อาจจะพังถล่มมาได้แบบง่ายๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินห่างจากเพื่อนแล้วก็เดินนำหน้าเพื่อนแบบนี้นะคะสะพานเนี่ยมันก็ยังจะไม่พังนะทุกคน คนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลย โอ้ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะคะดูเหมือนว่าใกล้จะถึงปลายทางที่รอคอยแล้ว มาดูพร้อมกันนะคะและถ้าเกิดว่าใครนะคะเคยไปถึงที่ปลายทางแล้วเจออะไรเนี่ย ก็ อย่าเพิ่งเม้นบอกนะทุกคน <laughs> โอเคเราไปกันต่อเลยค่ะ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นปราสาทเลยนะคะมีลูกโป่งบอกว่าเออ ยินดีด้วยแสดงว่าเรามาถึงปลายทางแล้วค่ะทุกคนมันมีแสงวับๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวลองเดินไปดูใกล้ๆกันค่ะ ว้าวมีสมบัติเต็มไปหมดเลยค่ะเราอยู่บนสวงสวรรค์หรือเปล่าอ่ะหุยมันมีแสงอะไรบางอย่าง สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคน อุ๊ย ที่นี่คือสวรรค์เหรอคะ ใช่แล้ว ฉันจะบรรเลงเพลงให้เธอฟังนะ อาพาจาพาชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ นี่คุณทำอะไรของคุณอะ ฉันก็กำลังบรรเลงเพลงเธอก็เต้นไปดิมันมีท่าเต้นให้เธอด้วยเห็นป้าเต้นไปอย่าถามมาก อาพาชาพาชู เพลงอะไรของคุณนะคะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยหุยทุกคนตรงนี้นะคะ มีนางฟ้าด้วย หุยมี มีอะไรเนี่ย มีผู้เล่นเบอร์อะไรคะ ใครจำได้บ้างที่เขาผมสีม่วงๆ ดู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 เฮ้อ ทุกคนคะ กรุณาหยุดค่ะ หยุดเต้นได้แล้ว โอ้ ใน map นี้นะคะ เขาก็มี item ให้เราเลือกสวมใส่เสื้อผ้าได้ด้วยค่ะ จะเปลี่ยนหน้าตาแบบนี้ก็ได้นะคะ มีอุปกรณ์ให้เล่นเต็มไปหมดเลย นี่พี่ทำท่านี้ดีกว่า อุ๊ย อันนี้ท่านี้เป็นท่าสั่นนะคะ เหมือนกับกลัว แต่เราจะกลัวนางฟ้าไม่ได้นะ นางฟ้าไม่ได้น่ากลัว ทุกคนคะ ตรงนี้มันมีเอ่อประตูหรือเปล่า แล้วในนี้นะคะ ก็เหมือนกับมีคนสวยเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> น่ารักจัง หุยมีต้นไม้วิเศษนะคะ เขาบอกว่าให้เรากดบนคีย์บอร์ดนะคะ ปุ่ม F แล้วจะทำให้เราบินได้แบบนี้ค่ะ โอ้โห อยู่ดีๆ เราก็บินได้แบบนี้เลย วู้ฮู้สุดยอดไปเลย โอ้โห ทุกคนคือบินได้ นี่เรากำลังจะกลายร่างเป็นนางฟ้าแล้วใช่ไหมเหมียว ไม่ใช่แล้ว นางฟ้าอะไรใส่ชุดอะไรก็บ้าลูก หุยตรงนี้ก็มีประตูอีกนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปสำรวจดูดีกว่า โอ้โห บนสวรรค์เนี่ย มีที่ให้เราเต้นได้ด้วย